ปทุมธานี ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีงวดที่แล้วให้มา1กับ3ครับมาที่3ครับ จับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะแต่ว่างวดก่อนจับคู่เก่าที่95ตรงๆครับงวดนี้ครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีให้มาครับ5กับ9ครับ5กับ9บนอย่างเดียวครับจับคู่ครับ51 54ครับ91 94ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ เพราะว่าเป็นอย่างผมก็ลงให้ FC ทางช่องอีกเพราะว่าผมลงไปแล้ว เพราะว่ามี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะพหัสทำไมไม่เห็นเจ้านู้นเจ้านี้ผมก็เลยนำมาลงให้ FC ทางช่องอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะเพื่อว่า จะไม่ต้องย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไปแล้วก็ได้ดูคลิปนี้ก็จบเลยครับผมนี่ครับ ปทุมธานีครับแคปหน้าจอครับ งวดที่แล้ว1กับ3ครับผมเนาะ โอเคครับผมมาครับผมมาครับของ แม่สารคามครับหลักหน่วยบนครับอันนี้ของพี่สาวสระบุรีครับผมเนาะแคปหน้าจอครับ มาครับผม ของแม่ สารคามครับแม่สารคามดูซิไหนเอ่ย ของแม่สารคาม แม่สารคาม มาแล้วครับผมมาแล้ว หลักหน่วยบนครับ เอา FC ทางช่องเบิงนี่ครับผมขอไปเมื่อวานครับผมเนาะแม่ก็ส่งมาให้แล้วครับ นี่ครับหลักหน่วยบนครับของแม่สารคามครับ ได้0เม็ดเดียวครับได้0เม็ดเดียวครับหลักหน่วยบนงวดนี้นะครับ นี่ครับ หน่วยบนครับ ก็ถือว่าถ้าใครวิ่งตัวเดียวครับผมเนาะวิ่งบนอย่างเดียวตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าเข่าที่6ครับผมนี่ครับเพราะว่าแม่ ปักหลักที่ปักหลักหน่วยครับผมปักหลักหน่วย นี่ครับผมว่าเสี่ยงมากครับผมเนาะให้วิ่งหน่วยตัวเดียวนี่ครับ เพราะว่า โอกาสมากหน่อยมากครับผม1ใน100ครับผมเนาะ1ใน100ครับผมโอกาสมาเยอะมากไม่ใช่ครับโอกาสมาน้อยมากครับผม1ใน10ไม่ใช่1ใน100พูดผิด1ใน10ครับเพราะว่าเลขมี10ตัวครับผมเนาะมาวางหลักหน่วยแค่6ตัวเดียวก็ถือว่า ถ้าเขามากกับแม่นมากถ้าว่าเขามาหลักร้อยก็ถือว่าบ่เสียหายครับผมเนาะ มาครับผมงวดนี้ครับ ของแม่ สารคามครับงวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ ให้มา หลักหน่วยบนครับ0ตัวเดียวครับ หลักหน่วยบนครับ0ตัวเดียวครับงวดนี้ครับ หลักหน่วยบนครับผม0ตัวเดียวครับ นี่ครับผมเนาะ หลักหน่วยบน0ตัวเดียวครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนของ เดี๋ยว ของ อาจารย์ตี ก็มาแล้วรอก่อนนะครับรอก่อน ไหนเอ่ยไหนเอ่ย สำหรับคนที่รอเลขวิ่งเชียงรายน่ะ3ตัวมา2ตัวรอก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ช้ามากครับผมเนาะจะได้ก่อนเลขออกประมาณ2วันครับผมเนาะจะได้ก่อนเลขออกประมาณ2วันครับนี่ครับ FC ทางช่องก็ถามมันเยอะมากครับผมเนาะ คลิปต่อไปครับคลิปต่อไป เป็นของ พี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมคลิปต่อไปครับ นี่ครับผมจะเข้าลงเลขบัญชีของพี่หนึ่งคาแคร์ให้ FC ทางช่องพร้อมครับผมเนาะเพราะว่ามี FC ทางช่องขอเลขบัญชีมาเยอะมากครับผม นี่ครับ ให้9กับ0ครับออก03ครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ งวดก่อนกับเขาที่953ครับผมก็ถือว่าเลขพี่หนึ่งคาแคร์เนี่ย เขาบ่อยมากครับผมช่วงหลังมากจับคู่กับเขาบ่อยครับผมเลขวิ่ง2ตัวมาตัวก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะนี่ครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมคลิปต่อไปนะครับรอก่อนครับงวดที่แล้วครับพี่หนึ่งคาแคร์ให้มาครับ วิ่ง9กับ0ครับ96 06 93 03ครับผมเนาะเกือบแตก3ตัวครับผมนี่ครับ ให้903ครับผมถ้า9ครับผมเนาะกับหัวเป็น6 603ครับผมฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์ <laughs> ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อครับเพจปลอมเยอะแยะมากครับผมเพจปลอมเยอะมากครับ งวดนี้ครับงวดนี้พี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะ ส่งแนวทางมาให้แล้วครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับนี่ครับ งวดนี้ให้มาครับ1คาแคร์ครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับ9กับ0ครับจับคู่ครับ91 01 95 05ชุด3ตัวครับ519แล้วก็051แล้วก็919ครับผมนี่ครับเพิ่นวางงวดนี้ครับผมเนาะ เน้น9นะครับ เน้น9ครับ ถ้ามาระวังแตก3ตัวตรงๆครับผมเนาะระวังแตก3ตัวครับนี่ครับ พี่หนึ่งค่าแค่ครับผม เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับงวดที่แล้ว903ถ้า9ครับผมเนาะกับหัวเป็น6เข้า3ตัวตรงเลยครับผม ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube เท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับผม พี่หนึ่งคาแคร์ครับ หนึ่งคาแคร์ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์ครับผม บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับ9กับ0ครับ9กับ0ครับ ชุด2ตัวครับ9 1 9 5ครับ แล้วก็0 1 0 5ครับ 0 1 0 5นะครับเพิ่นว่าเน้นที่9ครับผมเนาะเน้นที่9ครับ นี่ครับ เน้นที่9ครับ เน้นที่9ครับผมเนาะ แล้วก็ชุด3ตัวครับชุด3ตัวครับ5 1 9ครับ5 1 9ครับ แล้วก็9 1 9ครับ แล้วก็0 5 1ครับ0 5 1ครับเน้นที่5 1 9ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมลงวันที่ก่อนลงวันที่ก่อน วันที่ 16/3/67 ครับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่หนึ่งคาแคร์จริงจะรู้ว่าเลขเพิ่นแม่นมากเด้อครับเด้อครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ03ตรงๆครับ งวดก่อนเข้าโต๊ดครับ นี่ครับ4งวดหลังสุดเข้า3งวดครับ4งวดหลังสุดเข้า3งวดครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ แล้วก็ เลขบัญชีพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะนี่ครับผม ก็ถือว่าเป็นน้ำใจค่ากาแฟครับประกาศให้เพิ่นครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมเลขบัญชีเพิ่นครับแคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผม พี่หนึ่งคาแคร์ครับ นี่ครับชื่อจริงครับลักษณ์สโมสรนะครับ เลขบัญชี ตามนี้ครับ พี่หนึ่งคาแคร์งวดนี้ให้มาครับ บนอย่างเดียวครับ9กับ0ครับเด่น9รอง0ครับผมเนาะ จับคู่ครับ91 95 01 05ครับชุด3ตัวครับ519ครับ919ครับแล้วก็051ครับเน้นที่519ครับนี่ครับ9195ครับ แคปหน้าจอครับผม
จ้ะจ้ะก็ขอบคุณสำหรับช่องน้องพหัสนะคะ ใครที่ดูอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องพหัสเยอะๆนะคะ บอกว่าเลขของสาวลับแลเข้าดีมากแตกปังปังปังเลยนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับ
add ไลน์มาที่เบอร์ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผม พี่ต่ายงวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งล่างครับผมวิ่งล่างที่ทุกคนถามมานะ เห็นลงในกลุ่มนะครับให้7มานะครับผมให้7มาแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงคลิปทาง YouTube ครับผมเนาะไม่ให้ลงคลิปทาง YouTube ครับผม วันนี้ครับพี่ต่ายให้ เด่นบนล่างครับ5ครับผมเนาะ ฟัน5บนล่างครับยกขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมชุด2ตัวครับ57 59ครับ05ครับผม ชุด3ตัวครับ579ครับ570ครับแล้วก็157 159ครับผมเนาะ ยกขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผม สำหรับคนที่รอชุดไหนหรือว่ารอเจ้าไหนก็ช่วยบอกด้วยครับผมเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีทุกอาจารย์ทุกเซียนกำลังส่งแนวทางมาให้ผมกำลังคัดกรองกำลังจะว่าลงตัวใดก่อนลงตัวใดหลังครับผมเนาะให้ FC ทางช่องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเด้อครับผมเนาะเพราะว่าวันนี้ วันที่5เองครับผมวันนี้วันที่5เองครับผม กับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองคลิปนี้กาถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้กาสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ